ทางด้านโน้นบอนป่าเยอะมากนะครับ บอนป่าเยอะมาก เออแต่ว่าผมไม่ลงไปหรอกเพราะว่ามันขี้เกียจขึ้นมานะมันขึ้นยากหน่อย ลงมาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะมีหน้าผาตรงนั้นก็จะน้ำซึมจาก ไหลจากแง่หินนะครับก็ซึมย้อยลงมาเรื่อยนะหยดลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าปีนี้ฝนตกดีมากครับ ฝนตกดีก็ทำให้น้ำเยอะนะครับ อ๋อ ต้องมาอีกสัก ให้ให้ฝนไม่ตกนะครับมันถึงจะนะน้ำจะใสนะ น้ำจะสวยแล้วก็ น้ำตกก็จะสวยมากนะครับ นี่น้ำไหล น่าไปนอนเล่นตรงนั้นจังเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลานะผมก็ต้องรีบกลับ เอาหน่อไม้ไปให้แม่ ต้มนะครับเดี๋ยวไปช้าเดี๋ยวจะ ไม่ทันได้ต้มนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตรงนั้นจะเป็น อันซีนเลยนะครับสวยๆตรงนั้นสวยๆนะครับ เขาเรียกว่า มัน จะดูดีกว่าน้ำตกทุกที่เลยนะครับตรงนั้น โอ้โห นี่ ครับ ถ้ามีเพื่อนมาก็ดีนะครับ จะได้ลงเล่นน้ำกัน ไม่มีเพื่อนก็เล่นได้แต่ว่า <laughs> มันก็ไม่สนุกนะไม่สนุก เนี่ยตามแง่หินต่างๆนี่ก็จะมีน้ำซึมออกมาเรื่อยๆนะไหลออกมาเรื่อยๆ ถ้า ถ้าอยู่ใกล้เมืองผมว่าทางมันดีๆนะผมว่ามีคนมาเที่ยวนะ ก็ มันก็เป็นน้ำตกที่เงียบสงบดีนะครับ เงียบสงบ มันไม่มีผู้คนพลุกพล่าน เหมาะแก่การมา มาพอดรักกัน <laughs> ว่าไปว่าไป หนุ่มสาวๆมา แถวนี้ก็จะโรแมนติกมากนะเพราะว่า เอ่อ มันไม่มีคนอื่นเลยนะครับ นี่ฮะ น้ำก็จะไหลตามแง่หินออกมานะครับเรียกว่าน้ำซึม พวกมอสพวกเฟิร์นต่างๆก็ มีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ ใบอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าใบอะไร ใบบักใหญ่เลยนะ <laughs> นี่ ใบอะไรหนอ นี่ มันเป็นเครือนะครับเกาะอยู่ตามแง่หินได้นะ อันนี้ผมชอบนะครับ แบบนี้ เรียกอะไรไม่รู้ เฟิร์นหรือเปล่า โอ้ นี่คือวังน้ำนะครับ อันนี้คือหน้าผาหินสูงนะ หน้าผาหินสูง อ่า ด้านนี้นะครับ คือน้ำตก น้ำตกตัวจริงเลยนะ <laughs> ก็ตรงนี้เราจะเป็นน้ำตกที่ กว้างที่สุดนะครับ ใน ในน้ำตกนี้นะฮะจะเป็นร่องที่กว้างที่สุด แล้วก็น้ำไหลกระเซ็นมากที่สุด สวยไหม ผมว่าสวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพก่อนกันแล้วกัน